บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม สารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด สวากขาโตภควตาธัมโมสันตินติโกอากานิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันทัต ตาปิยังกัน ตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิ ลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยัง มะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวาพุทธ รัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสมินตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสมินตุเตสักกัตตวาภะ สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเตจบที่หนึ่ง บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่เก้าสวากขาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปะชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสมินตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปริลาหูปสมะนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูสมินตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวา สัพเพโลคาวูสเมนตุเตจบที่สอง บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอากานิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตถิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญยังเขตตังโลกัสสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังยัสสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาลีเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาบังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปสเมนวลิ ปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูสเมนตุเต จบที่สาม